แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่จิหล่อนี่ครับ จิหล่อ จิหล่อ จีโปมครับ หล่อจีโปม ตอนนี้เฮาต้มจืดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ กับหมากฟักทองหมากอึลงไป เพื่อให้มันเปื่อยครับ จากนั้นเฮาก็เอาจิหล่อลงครับ ครับ เดี๋ยวตักขึ้นมาเบิ่ง มีหยังแหน่บัดนี้ แนวเอาใส่เฮา เห็ดครับ เห็ด เห็ดขอน เห็ดขอน ขอน จากนั้นก็สิมี
ผักขะแยง
ผักขะแยงกับผัก
ข่า
ชะอม ผักขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ จิหล่อตัวบักใหญ่บักใหญ่ครับ ตัวเห็ดขาวครับ รอสักครู่ รอสักครู่
ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวจะส่ง
เครื่องปรุงเฮาที่ปรุงลงไปก็มีเกลือ มีปลาแดก ปลาร้าครับ แล้วก็น้ำปลา เหลือปิดท้ายด้วยชูรส ชูรสแล้วก็ผักขะแยง แล้วก็ผักขาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเดือด กำลังเดือดครับ แกงหน่อไม้ เห็ดขอนแหน่ จีโปมกับจิหล่อ หากินยากเลยครับ จีโปมจิหล่อ
คนละ 2 บาท
เดี๋ยวหากินยาก อีกจักหน่อยก็มันก็เว้าแล้วครับ มันบ่แซ่บแล้ว ไข่แล้วมันก็ตายเนาะพี่น้องเนาะ หอมเป็นหอมครับใส่ชูรสลงจักน้อยหนึ่งครับนี่ ปลายสอนครับ ความหวานของหน่อไม้ความหวานของ มะเขือ ผักกระแยงครับ ขะแยงขะแยง ขะแยงดอกเลยพี่น้อง ซีมเหมือนกัน แซ่บพี่น้องแซ่บ มาได้ครับได้กินข้าวนำกันครับมันนี้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนใส่จีโปมครับ นี่ครับโอ้สุดยอดเลย ครับ ทั้งหมดอื้อนำ ปิดท้ายด้วยผักคะครับผักคะผักชะอมครับ สุกแล้วได้พี่น้องปรุงแล้วได้บัดนี้ตักขึ้นมานิดนึงครับครับผม นี่ครับมาพี่น้องมาได้ครับมาเด้อครับ